ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ วารานเจ็บสรุปต้องเปลี่ยนมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม เออมันก็มีความสเปะสปะ ของแนวรับของกองกลางอยู่บ้างเพราะเอาเข้าจริงแม็กทอมทำงานหนักมากป็อกบาช่วยหาอะไรไม่ได้เลยเมื่อคืน สำหรับป็อกบาเล่นอะไรก็ไม่รู้พอสโคด่าป็อกบาว่าเล่นอะไรงี่เง่าอ่ะ พอสโคด่าเลยว่าเล่นงี่เง่าตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะบอลมาถึงป็อกบาป็อกบาไม่ทำอะไรเลยครับไม่จับบอลจังหวะแรกและจังหวะสองจ่ายไม่ป็อกบาต้องเอาเท้าคึงบอลต้องเอาต้องเอาตัวบังเอาตัวบังเอาตัวบังบังแบบโชว์ว่านี่กูแข็งแกร่ง กูแข็งแกร่งไม่มีใครแย่งบอลกูได้แต่ทุกครั้งที่มึงทำแบบนี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงเสียบอลทุกรอบและมีจังหวะหนึ่งมึงก็ไปทำแบบนี้หน้ากรอบเขตโทษแล้วมึงก็ไปจ่ายเสียไปจ่ายติดเขาแล้วบอลแม่งเด้งเข้าไปในกรอบเขตโทษผู้เล่นแอตแลนตาสองคนเผชิญหน้ากับดาบิดเดเคอาร์ยังดีที่ดูวานซาปาต้าตัดสินใจยิงแล้วเอริกไบยี่แม่งพุ่งเข้ามาบล็อกได้พอดีถ้าดูวานซาปาต้าไม่ใจร้อนแล้วป้ายออกข้างไปนะบันเทิงครึ่งแรกมันอาจจะกลายเป็น สองศูนย์ ป็อกบาสำหรับพี่อ้นพี่อ้นยังยืนยันคำเดิมป็อกบาเป็นนักเตะระดับโลกแค่ชื่อมึงไปอยู่ทีมไหนถ้าทีมนั้น ไม่มีนักเตะเก่งๆอยู่อยู่รอบตัวมึงมึงจะเป็นนักเตะดัดดาดนักเตะธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นสิ่งที่ทำให้ป็อกบาดูเก่งดูเป็นดูเป็นระดับโลกคือเพื่อนร่วมทีมเว้ยแต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมไม่ work ป็อกบาก็จะกลายเป็นนักเตะธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเมื่อคืนไม่ทำอะไรเลยเสียบอล บางบอลก็เสียบางบอลก็เกือบโดนแย่งมีอยู่แค่นี้ป็อกบานั่นคือสิ่งที่ป็อกบานั่นคือพี่อ้นสิ่งที่พี่อ้นเห็นป็อกบาเมื่อคืนมีแค่นี้จริงๆคือถ้าเล่นอย่างเงี้ยเอาเฟสดีกว่าเอาเอามาติดลงมาดีกว่าหรือเอาดอนนี่ฟานเดอเบกลงมาดีกว่าแล้วพอป็อกบาเป็นแบบนั้นไปช้าไปแอคไปบังไปจะเสียบอล ไอคนที่อยู่เล่นกับป็อกบา มันก็เล่นช้าอยู่แล้วนั่นก็คือแม็กทอมไอ้นี่ออกจังหวะสามตลอดเออมันก็เลยแบบ น่ากลัวมากมันไม่ได้อะป็อกบามันไม่ได้เลยนะครับป็อกบาคือแย่มากไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ อ๋อ เออ ยังไม่ได้พูดเรื่องแฮร์รี่แม็คไกวร์เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาทิ้งท้ายกับแฮร์รี่แม็คไกวร์เลยกัน แฮร์รี่แม็คไกวร์ คุณคือกัปตันทีมของเราครับ แต่คุณเป็นกัปตันทีมที่ แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคย ดูมา คุณไม่มีความเป็น กัปตันทีมของยูไนเต็ดเลยสักนิดเดียว ฟอร์มการเล่นของคุณตอนนี้มันไม่ใช่ แปดสิบ ล้านปอนด์ว่ะ มันเป็นแค่ แปดสิบ ปอนด์ คุณพร้อมจะพลาดได้ตลอดเวลา คุณพร้อมจะเหวอได้ตลอดเวลา กลายเป็น กองหลังที่ เจ็บออดออดแอดแอดเล่นดีกว่าคุณเยอะ ไม่รู้ว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ยเห็นอะไรในตัวคุณนักหนา ไม่ drop คุณสักที เล่นแย่ขนาดนี้อย่างน้อยมึงต้องได้นั่งมั่ง สองสามนัด เตือนสติหน่อยว่ามึงแย่แล้วนะ มึงถึงโดน drop เพราะฉะนั้นถ้ามึงอยาก ไม่อยากโดน drop มึงต้องให้มึงต้องให้ดีกว่านี้ ขืนแฮร์รี่แม็คไกวร์ยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ ผมไม่ไว้ใจคุณว่ะ ผมคงไว้ใจเอริกไบยี่มากกว่า บางจังหวะคุณดูเหวอมากอ่ะ คุณเหวอตั้งแต่นัดเลสเตอร์อ่ะ ผมนึกว่าคุณจะเป็นแค่นัดสองนัด เฮ้ยนี่มันสี่นี่มันสามสี่นัดแล้วนะ คุณยังไม่กลับมาเลยอ่ะ เออ มันก็น่าคิดนะ คุณกัปตันทีมด้วยนะ ประเด็นน่ะ ไม่ไหวนะ แม็คไกวร์นะ ถือว่าแย่มาก แล้วแม่งเสือกวารานมาเจ็บอีก แม่งโคตรเสียดายเลย ก่อนคุณพูด คุณศึกษาดีหรือยังว่าเขาหายเจ็บดีหรือยัง และแม็คไกวร์มันส่งตัวเองลงหรือยังไง ไปดูเทเลกราฟหน่อย อ่า ผมอาจจะไม่มีความรู้อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปดูศึกษาหาข้อมูลที่เทเลกราฟนะ แต่ถ้าตามที่คุณพูดเนี่ย คุณพูดบอกว่าศึกคุณศึกษาดีหรือยังว่าเขาหายเจ็บดีหรือยัง ในคำในคำถามในคำพูดของคุณที่คุณพูดกับผมอ่ะ มันแสดงให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างครับ แสดงให้เห็นว่าสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมของเราห่วยแตก ส่งนักเตะที่ยังไม่ฟิตลงเล่น ทั้งทั้งที่มีนักเตะฟิตกว่านี้เล่นได้ แฮร์รี่แม็คไกวร์เองก็เห็นแก่ตัว รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองยังหายไม่ดี ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่บอกโค้ช ทำไมไม่บอกสตาฟโค้ช ทำไมเห็นแก่ตัวถึงเอาสภาพตัวเองที่ไม่ดีลงไปเล่น นักเตะไม่สามารถส่งตัวเองลงเล่นได้ครับ มีแต่ผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชเท่านั้นที่ส่งนักเตะลงเล่นได้ ถ้านักเตะสามารถส่งตัวเองลงเล่นได้ ดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็คคงได้เล่นทุกนัดแหละครับ ใช่ครับ ผมอาจจะมีข้อมูลหรือว่าอะไรไม่ดี แต่สิ่งที่คุณพูดมา มันแสดงให้เห็นว่าโอเลกุน่าโซชากับแฮร์รี่แม็คไกวร์ใช้ไม่ได้ครับนะครับ ผมตอบคุณอย่างนี้แล้วกันเนาะ ในคำพูดของผมนะ ส่งตัวเองลงเล่น มึงเป็นแค่นักเตะ มึงไม่มีสิทธิ์ส่งตัวเองลงเล่น และมึงเห็นแก่ตัวมาก ถ้ามึงไม่ฟิต แล้วมึงลงไปเล่น และผู้จัดการทีมก็แย่มากที่ส่งนักเตะไม่ฟิตลงไปเล่นอยู่นั่นแหละ โอเลกุน่าโซชา และแฮร์รี่แม็คไกวร์กำลังเห็นแก่ตัว กำลังทำให้ทีมพัง ถ้าเป็นอย่างที่คุณบอก ถ้าเป็นอย่างที่เทเลกราฟพูดเอาไว้ ถือว่าเขาสองคนเห็นแก่ตัว และไม่สมควรได้รับความเห็นใจใดๆทั้งสิ้น เนาะ คุณคงเข้าใจที่ผมพูดเนาะ คุณลองคิดตามผมนะ ผมพูดถูกไหม ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะ ถือว่าสองคนนี้เห็นแก่ตัว และก็ไม่มีความเด็ดขาด ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวในตัวนักเตะสำรองเลย ผมพูดผมพูดอธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะ อะไรนะ ที่คุณเอามาอ้างเป็นเรื่องจริง โอ้เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับ และเป็นเรื่องที่น่าสมเพชมากๆครับ นี่ทีมเรามันเป็นอย่างนี้กันไปแล้วเหรอ โค้ชก็สเปะสปะเห็นแก่ตัวเอานักเตะไม่ฟิตลงสนามเงี้ยเหรอ นักเตะเองก็เห็นแก่ตัวอยากเล่นจนหน้ามืดตามัว รู้ว่าตัวเองไม่ฟิต แต่ก็ยังจะลงเล่นเงี้ยเหรอ โหตายเลยนะ พังนะอย่างเงี้ยสโมสรพังนะ ถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะ โอเลกุน่าโซชากับแฮร์รี่แม็คไกวร์อ่ะบอกเลย แย่มาก ถ้าทำแบบนั้นจริงนะ และถ้าเรื่องที่อะไรนะเทเลกราฟหรืออะไรเอามาลงเป็นเรื่องจริงนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องขยาย บอร์ดบริหารเนี่ยต้องจัดการนะ อย่าปล่อยให้เขาได้ทำแบบนี้ได้อีก นี่ไม่ใช่ทีมสมัครเล่นที่คุณจะมาทำอะไรก็ได้นะ ไม่ใช่นะ สำหรับผมนักเตะถึงจะบอกยังไง ถ้าโค้ชมันจะให้ลง มันจะทำอะไรได้ ก็ถึงได้บอกไงว่าโค้ชมันแย่ไง ถึงได้บอกไงว่าโค้ชมันก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน โค้ชมันก็รู้ทั้งรู้ว่านักเตะไม่ฟิต ลงไปแม่งเล่นไม่ดีแน่ แต่ยังมุ่งมั่นที่จะเอานักเตะลงไปเนี่ย ถือว่าแย่ครับ ถือว่าเห็นแก่ตัว ถือว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ ส่วนนักเตะมึงต้องมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ มึงเป็นนักเตะอาชีพ มึง มึงรู้อยู่แล้วมึงไม่ฟิต มึงลงไปเล่นได้ไม่เต็มที่ เขาจ่ายเงินมึงทุกบาททุกสตางค์ แต่มึงดันเอาตัวเองที่ไม่ฟิตสมบูรณ์ลงไปเล่น มึงเห็นแก่ตัวครับ นักเตะทำอะไรได้ ทำได้ดิ ทำไมจะทำไม่ได้อ่ะ คุณรักไหมล่ะ รักความถูกต้องไหม รักสโมสรไหม ที่เล่นอยู่เนี่ย คุณต้องบอก เฮ้ยผมไม่ฟิตโค้ชผมลงไม่ได้ โค้ชเขารู้อยู่แล้วครับ ถ้านักเตะบอกเองอ่ะ เดี๋ยวพูดให้นะครับพี่อ้นพูดเรื่องดอนนี่หน่อยครับ ดอนนี่ฟานเดอเบกเหรอครับ เมื่อคืน เมื่อคืนจังหวะที่ดอนนี่ฟานเดอเบกลุกขึ้นมา เป็นจังหวะที่กูช็อกครับ ใครที่ดูไลฟ์สดพี่อ้นทุกครั้ง พี่อ้นจะพูดเสมอว่าหลังจากนี้ดอนนี่ฟานเดอเบกจะไม่ได้ลงสนามอีกแล้วจนกว่าเขาจะย้ายทีม ถูกต้องไหมฮะ ทุกคนได้จำกันได้ พี่อ้นจะพูดเสมอ ใครถามมาพี่ดอนนี่ฟานเดอเบกจะได้ลงไหม ดอนนี่ฟานเดอเบกจะได้ลงหรือเปล่า พี่อ้นพูดตอบไปชัดเจนเลยว่า หลังจากนี้มันจะไม่ได้ลงสนามอีกแล้ว จนกว่าเขาจะย้ายทีมแต่เมื่อคืนโอเลกุน่าโซชาทำให้เราช็อกด้วยการให้ดอนนี่ฟานเดอเบกลงสนามแทน ไม่คิดว่าเขาจะใช้ เพราะเขาไม่เคยมีท่าทีที่คิดจะใช้ฟานเดอเบกเลย แล้วพอเขาใช้เขาก็ใช้ในเวลาแบบเนี้ย ห้านาที สามนาที สี่นาทีสุดท้าย สิบนาทีสุดท้าย แค่นี้ ลงไปฟานเดอเบกมันก็ทำได้แค่นั้นแต่ไอ้เวลาน้อยของมัน และมันทำได้แค่นั้นมันเกือบทำประตูได้เลยนะ มันเกือบทำประตูได้เลยนะ ดีติดเซฟ โอ้โหลุ้นมากลูกนั้นน่ะ พี่อ้นลุ้นแม่งให้แบบให้บอลแม่งเข้าไปเลยอ่ะให้แม่งมันได้ปลดปล่อยไปเลยอ่ะยิงเข้าปุ๊บแล้วแม่งทีมชนะแม่งแบบอยากให้เป็นอย่างนั้นเลยแต่มันก็ไม่เป็นมันเป็นสี่ซาห้านาทีของดอนนี่ฟานเดอเบคที่แบบทำให้เราหัวใจพองโต ทำให้เราเห็นว่าไอ้เหี้ยนี่พร้อมเล่นตลอดไอ้เหี้ยนี่อยากอยู่กับสโมสรมากรู้แล้วว่าทำไมมึงย้ายมาเพราะมึงอยากเล่นให้แมนยูแต่โค้ชแม่งเสือกไม่เห็น โค้ชแม่งเสือกไม่ใช้ โค้ชแม่งไม่เอาอะไรเลยหลังจบเกมดอนนี่ฟานเดอเบคเอารูปตัวเองที่คุยกับโรนัลโดแล้วก็จังหวะที่ตัวเองยิงประตูทวิตผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมกับคำว่า never give never give up อย่ายอมแพ้ดูใจมันดิดูความคิดมันดิไอ้นี่นี่ดีทั้งความคิดดีทั้งการกระทำไม่ใช้ไม่เอาลงไอ้ตัวที่เปลี่ยนทรงผมทุกวันลงไปก็เล่นดัดดาดเสียบอลแล้วเสียบอลอีกไม่ได้ทำตัวมีประโยชน์กับทีมได้ลงตลอดใช้แม่งตลอดแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยมันออกไปจากทีมฟรี ถ้าเสียฟานเดอเบคไปอ่ะ โคตรน่าเสียดายเลยเว้ยนักเตะที่แม่งเป็นแบบเนี้ย mindset ดีการกระทำดีพร้อมที่จะเล่นให้ทีมพร้อมที่จะอยู่กับทีมเมื่อคืนมันทำให้เรารู้ว่าดอนนี่ฟานเดอเบคอยากย้ายมาแมนยูแค่ไหนแต่พอย้ายมาแล้วแม่งเสือก เสือกเจอแบบเนี้ยแล้วทุกคนคิดว่ามันจะเสียใจขนาดไหนวะ มันจะรู้สึกแย่ขนาดไหนวะโหทีมที่กูแม่งแบบอยากมาเล่นให้ใจจะขาดทีมที่กูแม่งลงสนามนัดแรกแล้วกูยิงประตูได้แต่หลังจากนั้นชีวิตกูเหมือนตกนรก ให้กูนั่งแต่ข้างสนามให้กูลงก็ไม่ครบเกม ลงท้ายเกมมั่งอะไรมั่ง เลือกใช้คนอื่นก่อนกูตลอดเวลาส่วนอีกคนอยู่มาสี่ซ่าห้าปีทำตัวยิ่งใหญ่กว่าสโมสรตลอด ไม่เคยแสดง mindset ไม่เคยแสดงความจงรักภักดีต่อสโมสรเลยแต่แม่งไปโอ้มันจะยื่นสัญญาใหม่ให้มันให้มันลงสนามปังคบปังงมมันอย่างดี พี่อ้นก็ย้ำอีกรอบนะถ้าดอนนี่ฟานเดอเบคย้ายไปไปอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามแล้ววันหนึ่งเขาต้องมาเจอเรา แล้วเขายิงประตูเราได้กูเฮนะกูบอกไว้ก่อนเผื่อไลฟ์สดแล้วมันเป็นวันนั้นไม่สนเลยว่าฟานเดอเบคจะย้ายไปไหนลิเวอร์พูลสเปอร์เฮียอะไรย้ายไปเลยแล้วเวลากลับมามึงช่วยทำให้พวกกูที่ชอบมึงเห็นหน่อย ว่ามึงมีดีแค่ไหนแสดงให้โอเลกุน่าโซชามันเห็นหน่อยว่า ไอ้นักเตะที่มึงไม่เคยสนใจอ่ะมันมีดีขนาดไหนหลังจากนี้กูจะเป็นแฟนบอลอีกหนึ่งคนที่จะเอาใจช่วยดอนนี่ฟานเดอเบคไปตลอดและนี่จะเป็นเป็นเครื่องหมายคำถามเป็นเครื่องหมายเหี้ยอะไรต่างๆที่ติดตัวโอเลกุน่าโซชาไปตลอด ไปตลอดหลังจากนี้เลย จะมีแต่คนถามมึง จะมีแต่คนแซะมึง จะมีแต่คนมองมึงว่า นักเตะดีๆแบบนี้ทำไมมึงไม่ใช้ ดอนนี่ฟาน เดอ เบ็คจะเป็นนักจะเป็นนักเตะหนึ่งคนที่กูจะเอาใจช่วยไปตลอดหลังจากนี้ กูพูดเลย ยิ่งเจอแมนยูกูยิ่งแม่งเอาใจช่วย ถ้ามีตุ๊กตาป๊อปฟันโกะมากูจะซื้อมาเก็บ ตุ๊กตาป็อกบากูจะขายเลยสัตว์รำคาญ พี่โดเจ็บนะครับ แบกทีมจนหลังแอ่นนะ เจ็บหลังฮะ ครับผม พี่โดเจ็บหลังฮะ แบกมาห้านัดแล้วครับ ครับ แปะกอเอี้ยเต็มหลังเลยครับ ไอสัตว์ หลังจะเดาะอยู่แล้วตอนนี้ ให้กูแบกจัง เออ นะครับ ไม่ปลดแล้วครับ ไม่ปลดแล้วครับ
ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ